โอ้ตอนนี้ลือหนักว่าสิงห์บลูเชลซีขอร่วมวงล่าตัวอูปาเมกาโนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับ มีรายงานข่าวจากบิลครับบอกว่าทางเชลซีครับเป็นอีกทีมที่กระโดดเข้ามาร่วมวงจะลุ้นเซ็นสัญญากับไดโยอูปาเมกาโนกองหลังของไบเยิร์นมิวนิกเพราะว่าสัญญาใกล้หมดนะครับ อูปาเมกาโนเนี่ยเรียกร้องเงินกินเปล่านะครับ20 ล้านยูโรต่อปีแลกกับการต่อสัญญาเพิ่มออกไปจากที่สัญญาปัจจุบันของเขากับไบเยิร์นเนี่ยจะหมดลงแล้วในปีหน้านะครับ2026ตัวเลขดังกล่าวมากเกินกว่าที่ไบเยิร์นครับอยากจะจ่ายแต่สโมสรยังคงมองว่าพวกเขาและทางฝั่งอูปาเมกาโนเนี่ยจะหาข้อตกลงกันพบนะครับในเรื่องของสัญญาใหม่ ช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดรวมถึงลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของอูปาเมกาโนอย่างใกล้ชิด และตอนนี้ก็มีอีกทีมปรากฏตัวเข้ามาร่วมวงนะครับพอดแคสต์ของบิลครับสื่อของเยอรมันรายงานบอกว่าเชลซีเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ จะร่วมวงลุ้นเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กวัย 26 ปีอย่างอูปาเมกาโน แล้วจากที่คาดหมายกันว่าคิมมินแจต้องเก็บข้าวของย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ตัวเลือกในแนวรับของไบเยิร์นอาจจะเหลือน้อยลงไปอีกนะครับ อย่างไรก็ตามครับไบเยิร์นก็ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับมาร์เกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซนอกเหนือจากนั้นครับไบเยิร์นยังให้ความสนใจในตัวของนิโก้ชลอตเทนเบกกองหลังของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่เขาก็เป็นนักเตะอีกคนที่ลิเวอร์พูลจับตาดูอยู่เหมือนกันครับสำหรับนิโก้ชลอตเทนเบกนะครับ โอ้โหก็ถือว่าตอนนี้หรือว่าสิงห์บลูเชลซีก็เป็นอีกทีม อีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจในการอยากจะร่วมวงล่าตัวไดโยอูปาเมกาโนนะครับ ก็ต้องฟังไว้ก่อนนะ เพราะว่าก็เป็นอีกคนที่สัญญาไม่แน่นอนมากๆกับไบเยิร์นณเวลานี้ ขอเงินกินเปล่า20 ล้านยูโรต่อปีนะครับ แต่ทางไบเยิร์นให้ไม่ได้นะครับ คาดว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสครับพร้อมลงสนามช่วยเชลซีสัปดาห์นี้นะครับน่าจะกลับมาถือว่าเป็นข่าวดี รายงานก็บอกว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสครับสอแววพร้อมสำหรับการกลับมาลงสนามให้กับเชลซีในสุดสัปดาห์นี้ ถึงแม้จะถอนตัวจากทีมชาติอาร์เจนตินาเพราะปัญหาหัวเข่าอักเสบนะครับ ช่วงพักเบรกทีมชาติเป็นโอกาสให้นักเตะของเชลซีได้พักอยู่นะครับหลังอยู่ในช่วงผลงานที่ดีเก็บชัยชนะเหนือเบนฟิก้าและลิเวอร์พูล2นัดติด พวกเขามีนักเตะเจ็บไป8คนก่อนหน้าชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วขณะที่นักเตะรายอื่นก็เจอกับอาการล้าหรือไม่ก็ต้องฝืนลงเล่น เมื่อพบกับอาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยบางคนก็ต้องฝืนเล่นไปก่อน มอยเซส ไกเซโดครับจอเปโดแล้วก็รีซ เจมส์เนี่ยไม่ได้เดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติในรอบนี้เพราะอาการล้า ในขณะที่มาร์ค คูคูเรยากับเอนโซเนี่ยก็พลาดกันลงเล่นกับทีมชาติเหมือนกัน สำหรับในรายของเอนโซ เฟร์นันเดสนั้นต้องถอนตัวจากการลงสนามให้กับฟ้าขาวอาร์เจนตินาเนื่องจากหัวเข่าของเขามีอาการอักเสบรบกวนนะครับ อย่างไรก็ตามครับสื่ออย่าง BBC รายงานว่าเดิมทีเนี่ยเอนโซเขามีแผนไม่ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับเปอร์โตริโกอยู่แล้วเพราะจะเดินทางไปหาครอบครัว เอนโซ เฟอร์นันเดสผ่านการลงสนามไปเยอะในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกับการลงเล่นในศึกสโมสรโลกช่วงซัมเมอร์นะครับทำให้การพลาดลงสนามเป็นเรื่องของการปล่อยให้เขาได้พักมากกว่าเพราะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงาน นั่นหมายความว่าแข้งชาวเชนไตอย่างเอนโซเนี่ยน่าจะพร้อมสำหรับการกลับมาลงสนามให้กับเชลซีในเกมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันเสาร์นี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับโทรซินอาดาราราบิโอโยแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่าก็ดูคาดหมายว่าจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บเช่นกันแต่ในรายของโคพาเมอร์ยังต้องรอจนถึงเดือนหน้านะครับ โอ้โหก็ถือว่าเจ็บระนาวนะแข้งสิงห์บลูเชลซีเอาใจช่วยนะครับ ไปดูทางด้านของเอนโซมาเรสกากันหน่อยครับทางด้านของมาเรสกาครับชี้แจงปล่อยเอ็นคุนคูทับตำแหน่งพาลเมอร์เลยต้องปล่อย เอนโซมาเรสกาครับกุนซือของเชลซีออกมาเปิดใจถึงการย้ายทีมของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมเผยว่าโคพาลเมอร์มีส่วนสำคัญที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้น เอ็นคุนคูเนี่ยย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานค่าตัวราวๆ36ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาว5ปีหลังค้าแข่งกับเชลซีเพียงแค่2ปีซึ่งตลอดช่วงเวลานั้นเจ้าตัวเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งนะครับ แข้งวัย27ปีอย่างเอ็นคุนคูเนี่ยพลาดลงสนามไปถึง54นัดทั้งในนามทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็เชลซีส่วนใหญ่เป็นเพราะอาการเจ็บเข่าในปี 2023 แล้วก็แฮมสตริงในปี 2024 แม้ฤดูกาลที่แล้วเขาจะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก27 นัดแต่ 18 นัดนั้นเป็นการลงมาเป็นตัวสำรองและสุดท้ายก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ เอนโซ มาเรสกาก็มีโอกาสได้เปิดใจพูดถึงประเด็นของเอ็นคุนคูพูดผ่านลากาเซสตาเดโลสปอร์ตบอกว่า เขาเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งมากนะผมพูดแบบนี้หลายครั้งแล้วแต่เรามีโคพาเมอร์เล่นในตำแหน่งเดียวกันซึ่งมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเอ็นคุนคู เมื่อเทียบผลงานกับพาเมอร์เขาทำถึง15ประตูกับ8แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นก่อนส่วนเอ็นคุนคูมีแค่3ประตูแล้วก็2แอสซิสต์ จากนั้นเชลซีก็เดินหน้าปรับทีมด้วยการดึงแนวรุกหลายคนไม่ว่าจะเป็นเอสเตวาวิลเลียนอเลฮันโดรกานาโชแล้วก็เจมี่กิทเทน มาเรสกายังทิ้งท้ายถึงการทำงานกับทีมพลังหนุ่มบอกว่า ข้อดีของการมีทีมที่อายุน้อยคือพวกเขามีพลังและความกระตือรือร้นสูงแต่ข้อเสียก็คือประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเอนโซมาเรสกากุนซือเชลซี ดูกันต่อครับปืนใหญ่อาร์เซนอลได้อินคาปิเอหวนซ้อมก่อนเยือนเจ้าสัวฟูแล่มนะครับ อาร์เซนอลได้ข่าวดีครับเมื่อปีเอโรอินคาปิเอหวนกลับมาลงซ้อมกับทีมอีกครั้งก่อนหน้าจะเดินทางไปเยือนฟูแล่มสุดสัปดาห์นี้นะครับ ปีเอโรอินคาปิเอนะครับเพิ่งผ่านการลงสนามไปเพียงแค่นาทีเดียวนับตั้งแต่ย้ายมาจากห้างยาเลโกเซนแบบยืมตัวในวันปิดตลาดซื้อขาย ดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้พบอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบนะครับตามรบกวนทำให้เขาเนี่ยพลาดการลงสนามแต่เขากลับมาลงซ้อมกับทีมได้ในวันพฤหัสบดีใกล้ที่จะกลับมาฟิตเต็มสูบนะครับ อาร์เซนอลมีคิวจะเดินทางไปเยือนฟูแล่มในวันเสาร์และจากนั้นจะต้องเปิดบ้านรับมือการเยือนของแอตมาดริดในแชมเปี้ยนลีกอีก3วันให้หลังนะครับ พวกเขาจะพบกับโปรแกรมชุกนะจนกว่าจะถึงช่วงพักเบรกเดือนหน้า โดยจะต้องลงสนาม 7 นัดในช่วงเวลาเพียง 22 วัน การได้อินคาปิเอกลับมาช่วยเนี่ยจะแบ่งเบาภาระในแนวรับของอาร์เซนอลอย่างไรก็ตามพวกเขายังขาดนักเตะบางคนไปในการฝึกซ้อมวันนี้ เบนไวท์ครับเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้มาร่วมลงซ้อมนะขณะที่มาตินซูบิเมดี้ยืนอยู่กับอันเดรเบต้าดูเพื่อนซ้อมข้างสนามนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของนักเตะที่กลับมานะ ก็ได้อินคาปิเอกลับมาลงซ้อมก่อนที่จะไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะสำหรับทางอาร์เซนอล ก็รอดูสำหรับข่าวดีว่าจะมีใครเข้ามาเพิ่มเติมหรือไม่ นะก็ถือว่านักเตะเจ็บระนาวครับช่วงนี้เอาใจช่วยแล้วกันนะครับผม